สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ วันนี้มีทั้งหมด 8 คู่มาฝากกันจะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกครับลาลิกาสเปนราโยบายากาโนเจอกับเรอัลบายาโดลิดในเวลาตี 3ครับ โอกาสที่จะเสร็จเจ้าบ้านอย่างราโยบายากาโนนั้นค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะว่าเจ้าบ้านนั้นรักษาโมเมนตัมแล้วก็ฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็กำลังทำอันดับอยู่ด้วยในตอนนี้ส่วนทางกับเรอัลบายาโดลิดครับที่ฟอร์มย่ำแย่แล้วก็ช่วงหลังนั้นแนวรับเสียประตูไปค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปราโยบายากาโนครับคู่ที่2ครับบุนเดสลีกาไบเยิร์นมิวนิกเจอกับเวเดอร์เบรเมนไบเยิร์นมิวนิกนั้นแนวรุกนั้นไม่ต้องพูดถึงครับดุเหลือเกินครับสามารถทำสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องและวันนี้แนวรับตัวเก่งนั้นกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งก็ไม่น่าจะเสียประตูง่ายอย่างที่ผ่านมาครับแถมวันนี้เวเดอร์เบรเมนนั้นแนวรับตัวเก่งนั้นติดโทษแบนน่าจะส่งผลต่อเกมรับของเวเดอร์เบรเมนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและวันนี้ต้องมาเยือนด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปไบเยิร์นมิวนิกครับคู่ที่3ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาโคโมเจอกับยูเวนตุสในเวลาตี 2:45 นาทีครับเจ้าบ้านโคโมมีผลงานการเฝ้ารังที่ดีนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไปได้ถึง3นัดด้วยกันครับในขณะที่ยูเวนตุสผลงานนอกบ้านค่อนข้างแย่นะครับ5นัดหลังที่ออกไปเยือนนั้นชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับแต่สิ่งที่น่าสนใจของยูเวนตุสในตอนนี้ก็คือพวกเขาได้โคโลมัวนี่มาช่วยในเกมรุกนั้นน่าจะทำให้ความมั่นใจของยูเว่ในการมาเยือนโคโมในวันนี้จะเบียดเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะโคโลมัวนี่นั้นลงเล่นไป2นัดยิงไปแล้ว3ประตูนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปยูเวนตุสครับคู่ที่4ครับจูบิลาลีกเบลเยียมเมเชเลนเจอกับ KAA เกนต์ในเวลาตี 2:45ครับอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ได้โดดเด่นกันทั้งคู่เลยนะครับเจ้าบ้านเมเชเลน5นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนฝั่งของ KAA เกนต์ครับก็ผลงานนอกบ้านก็ค่อนข้างแย่ครับ5นัดหลังสุดก็ชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเหมือนกันครับผมมองว่าถ้าจะให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเมเชเลนดีกว่าครับเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์น่าจะทำให้พวกเขามีลูกเฮือดเบียดเอาชนะทีมเยือนไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเมเชเลนครับคู่ที่5ครับลีกเอิงฝรั่งเศสน็องต์เจอกับแบรสในเวลาตี 1ครับเจอกัน2นัดล่าสุดแบรสนั้นก็เอาชนะน็องต์มาได้ทั้ง2เกมครับทำให้ผมมองว่าโอกาสที่แบรสจะมาเยือนแล้วก็กลับบ้านไปมือเปล่าวันนี้ค่อนข้างยากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแบรสครับคู่ที่6ครับคู่เด็ดประจำวันนี้ในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับโมนาโกในเวลาตี 3คู่นี้ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม20ตัวมาแจกกันเช่นเคยครับกับกิจกรรมทายสกอร์นะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับโมนาโกในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสในวันนี้จะไปจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับวิธีการร่วมสนุกก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับและอย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนตี 3:05 นาทีนะครับโดยทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับส่วนทิศทางและก็โจทย์ที่จะไปในคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้อีกทีก่อน2ทุ่มเฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่7ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในรายการ FA คัพเวลาตี 3ครับเชื่อว่าเกมในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเพราะนัดนี้เป็นรายการบอลถ้วยนะครับมีการ rotation กันทั้งทีมแน่นอนครับกับการได้เล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ที่ ดูช่วงหลังก็ไม่ได้มีฟอร์มที่น่าวางใจขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่8ครับในรายการพรีเมียร์ลาลิก้าปอร์โตเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับปอร์โตผลงานค่อนข้างแย่นะฮะช่วงหลังที่ผ่านมาวันนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาตลอด 7 นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใคร ถ้าให้เลือกผมขอเชียร์ทีมเยือนดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสปอร์ติ้งลิสบอนครับและนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันนี้นะครับมาจากหลากหลายลีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าบุนเดสลีกาเซเรียอาจูบิลาลีกเบลเยียมลีกเอิงฝรั่งเศส FA คัพแล้วก็พรีเมียร์ลาลิก้าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบกันนะครับและถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ